แกรีสบ,บายดีและสบ,บายดีเจ้าพี่น,อน้องที่นี้ตอนทับก่อนสู่ซ่องแกดี่ซาลาคุเก่าเนาะเสียงไก่แล้วพี่น้องซาแคนออกมาพอโดนอีกแล้วซาแคนสะพาพี่น้องไปเบิง่งแคะเนาะแพ้มันออกลูกเมื่อนี้นะพี่น้องแคทแซวแคทเองออกลูกสามตัม่หนวกว่ะแซวแคทก็เลยศชิบ,บไปถ่ายพี่น้องเน้ำกันเลยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกข้อกัแบแม่น้ำกันเลยพี่น้องสามตัสามตัวแล้วพี่น้อง โตโตอันแม่นะซองโตน้อพี่น้องโตผู้โตหนึ่งเดะแม่แม่เพื่อนันต้าอยากอันข้างๆนะพี่น<ม>้องเฮ้งเฮงเนาะได้สามโตเลย ชื่อนายังนมีทิ้งก็ะมีอยู่ยำลูกยลูกยาลูกบบเห็นหงแม่ก็ไปยังเห็นหงแล้วพี่น้องย่าเทียวให้แม่มาเบิ่งนี่ใยญมันยำลูก มันหยยบลูกไงเฮ้เร้วางระว่างขาขาเอามาในนั้นตัวหน่อยอะนะแม่ตาอยกเห่วงปัญญอยากจะหยียบลูก คอมเป็นตาสคนดูด <aría? ha? S 2> ้ยจะได้ตเมโเม่ที่้าช่องโตบะเป็ตัวผู๋เนาะตัวผูตัวเดียวผูไใด้ผู๋ก็ะามวะโตเม่เอ้ยอโอเคแะเอ่อแพะแบบปล่อยไปเลยเนาะคือสิเม่ี่แม่ปล่อยไปเลย กคถ้าเอามาจะบ้านแล้วพีานนอกแล้วก็เอามาเบ่งระวังนะหยันหยียมเอลูกฮักเราได้ในขันหยยมนล่ลูกกันยาวนค้าเมย์เมย์ตาพังพัง ใช้บินลถเมง์กัตาค่ะหน้าละใครแหละชามช่องถือเนาะโบเห็นเผื่อนอพี่น่อยเผือ่อมาหน่ะกลับไปเรื่อยๆตาพางกลับไปเรื่อยๆลูกมาซ้องเก่าลูกมาช้มตู้จะสีกินเนี่ได้เ <c oughs> ยันกันดดวด <c oughs> นั่แล้วเลยไม่หนอมันน่ะ Tông tô tôi này tôi nắng ký tâm lang kinh là kín cầu thử tâm luôn em Kinh em luôn thử luôn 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 lục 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 luôn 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 ถือยุดูนะถือยุดูนมก็ยังมาถือนี่น้อมอยอะด้วมอมงแบหน่อยกินนมพี่น้ะเาเห็นหอนนมสม่นุมกับออกยุ่บ่แม่นะมันมีอยู่บนนมนีเ่ซึมีน้ำนมให้ลูกกินเแม่ก กินสงโล่เชงเลง,เงมหมกแขงแขงกินนมกินยี่ตัวนั้นกินนั่นละไอตัวน้ำมันวิกวิัน,นีะเหยียบพอลูกก็เองแหละนี่แกนตะเพินเหยียบลูกนะพี่นนองลูกเพิ่กากินนมสามตัวนี่มีสองเต่า

ตัวผีประจักษ์ยังไม่ได้กินในตัวขาว <c oughs> <c oughs> เก็บตาเราพี่น้องตาพางยาดอย่างเนี้ยอย่างเพียงหยับลุลุกชั้นโตเมื่อน่ะเกือบเหยียบไอ้โศกค่ำนนอนหล,ลิ่มอย,ยู่รถแม่ต้็นเลยอย่างกวนมาเห็นหุ่งนะพี่น้อง ข้าอร่อยเบิด้าก็เกิดเนาะน้องยังไม่ได้ออกเลย พอสิบไปเขาเมื่อบ้านชิไปซอยวิย่งก้าเจ้าน้อพี่น้องวิยกกันยืนกันหยาเนาะเตรียมเหตุงานดองฝ่านาะจบคลิปเพียงสำนีเผาพี่น้องกันไลก์ก็แชร์ก็ซับสไคร้เบิดเป็นกำลังใจแห่แคดดี้ในเด้อพอกันคลิปใหม่จ้าบ๊ายบาย